เห็นไหมพอเราลากทับเส้นเนี่ย มันก็จะไม่มาทับเส้น เพราะว่า layer ของเราเนี่ยมันอยู่ด้านใต้ของตัวเส้นนะครับ เอ้ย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  ไม่น่าใช่ โอเค อ่ะ คราวนี้ก็ค่อยๆลงสี ลงมา เนี่ย ค่อยๆไปช้าๆ เห็นไหมครับ โอ้ layer มันดีดขึ้นไปแล้ว เอาใหม่ เห็นไหม พอเราลากลาก layer ลงมา มันก็จะไม่ทับแล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่ามันอาจจะทับนิดทับหน่อยก็ได้ เราลงจากส่วนที่มันอยู่ด้านล่างสุดก่อน พอเราลงส่วนที่มันอยู่ด้านล่างสุดก่อนเนี่ย เวลานักเรียนทำส่วนต่อไปที่มันอยู่ด้านบนอ่ะ มันก็สามารถที่จะทับไปได้ ผมมันก็จะมาทับได้เหมือนกันอยู่แล้ว นักเรียนก็ไม่ต้องซีเรียส ลงไปก่อนได้เลย ลงพื้นไปเลย ลงพื้นให้เต็มเลยนะครับ ลงพื้นให้เต็มนะ เนี่ย เกยมาผมนิดนึงไม่เป็นไร เพราะสุดท้ายแล้วผมมันอยู่บน ผมมันอยู่บนผิวอยู่แล้ว ยังไงเราก็ลงตัว ผมทับผิวไปอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็ค่อยๆไล่ไป ตรงไหนส่วนเล็กๆก็ปรับขนาดหัวแปรงให้มันเล็กลงนิดนึง เพื่อให้มันเข้าซอกได้ นะครับ ค่อยๆถู ค่อยๆใช้ cotton bud ถูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยค่อยๆไล่ไป ประมาณนี้ค่อยๆ ครูจะไล่จากส่วนที่มันเป็นขอบขอบงานก่อน ตรงไหนที่มันเป็นขอบงานขอบคิ้วอะไรพวกเนี้ยไล่ไปก่อนไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ มันจะได้ง่ายต่อการทำส่วนที่เหลือนะครับ ค่อยๆลงไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตัดเส้น ตอนแรกครูว่าครูจะตัดเส้นก่อน แต่ไปไปมาๆครูคิดว่าเดี๋ยวเราทำให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาตัดเส้นก็ได้ หรือเราจะไม่ตัดเส้นก็ได้ เราใช้เส้นนี้เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ครูใช้เส้นนี้ไปเลยดีกว่า นักเรียนจะได้เห็นตัว รายละเอียดเส้นที่ครูโครงไว้ให้นะครับ อันนี้นะครับ มีนักเรียนหลายคนเนี่ย inbox มาถามครูครูครับครูคะหนูอยากไปซื้อปากกาค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่จำเป็นว่าไม่ต้องซื้อนะฮะครูพยายามหาวิธี ลดต้นทุนให้นักเรียนมาแล้วนะครับโดยการใช้ cotton bud จุ่มน้ำนักเรียนก็ใช้อันนี้ไปก่อนแต่สมมติว่าบางคนบอกว่าครูหนูอยากซื้อจริงๆค่ะหนูมีความต้องการสูงมาก ก็นักเรียนก็อันนี้แล้วแต่นักเรียนเองเลยครูไม่ว่าแล้วแต่นักเรียนเองเลยอันนี้ครูครูไม่ว่านะครับแต่ถ้าเป็นครูสำหรับการแนะนำของครูนะครับครูไม่แนะนำให้ซื้อนะตอนนี้มันยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่าปากกาอันนึงมันก็ไม่ใช่ถูกๆต่อให้ไปซื้ออันธรรมดามันก็ราคาขั้นต่ำมันก็เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ ขั้นต่ำมันก็เป็นร้อยเหมือนกันนะ บางคนบอกครูเดี๋ยวหนูพยายามไปซื้อเลยหนูอยากไปซื้อที่นู่นที่นี่ที่นั่น เป็นไม่ได้อย่าไปซื้ออย่าเพิ่งไปซื้อเลยครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ย ครูรู้ครูเข้าใจว่านักเรียนอยากได้จริงๆแต่คือสถานการณ์ตอนเนี้ย ถ้ามันไม่มีความจำเป็นจริงๆอ่ะมันไม่ควรออกจากบ้านแล้วสิ่งที่นักเรียนควรทำตอนเนี้ยคือช่วยที่บ้านประหยัดเงินนะครับ เป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซีเรียสใช้วิธีที่ครูสอนเนี่ยแหละในการทำงานไปก่อนนะครับใช้ cotton bud เนี่ยแทนไปก่อนโอเคเนาะ อ่ะพอเราได้สีพื้นสีผิว สีผิวประมาณนี้เสร็จปุ๊บ อาจจะมีการไล่แสงเงานิดนึงแล้วก็มาที่เดิมที่สีตอนเนี้ยวงกลมตัวเนี้ยที่มันเลือกสีเนี้ยมันเลือกสีเดิมอยู่อาจจะให้เข้มขึ้นก็ค่อยๆสไลด์มาช้าๆนะครับค่อยๆสไลด์ช้าๆปรับให้มันเข้มขึ้นแล้วก็ลงไปลงสีที่มันเข้มขึ้นไป ทำเป็นเหมือนแสงเงา ลงให้มันเข้มขึ้น ตรงไหนเล็กตรงไหนใหญ่ก็ปรับหัวแปรงเอาตามที่นักเรียนสะดวกเลย นะครับอันไหนรู้สึกว่าเราเราลงผิดเราก็แก้ไขซะ ใช้สองนิ้วคลิก เวลาครูทำเนี่ยครูทำใน iPad ก็จริงแต่เวลามือขวาเนี่ยครูจะจับ cotton bud มือซ้ายเนี่ยครูจะคอยประคองจอแล้วก็คอยใช้สองนิ้วเนี่ยเป็นตัว reset นะครับสำหรับนักเรียนในมือถือมันก็ทำได้เหมือนกันอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับ คอยใส่เข้าไปส่วนที่เป็นแสงเงานะ ใต้ตาใต้ตรงใต้ตาพวกนี้ที่มันเป็นแสงเงาพวกนี้นะก็ใส่ได้ นะครับ ส่วนนี้เหมือนกันช่วงผมด้านล่างผมแน่นอนเงาตรงผมเนี่ย เงาตรงผมเนี่ยมันจะมา เฮ้ยขอโทษที เงาตรงผมเนี่ยมันจะมาทับเป็นเงาเกิดขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นตรงช่วงผมตรงเนี้ยย่อมเกิดเงาอยู่แล้วครับโอเคเนาะ หรือคิดอะไรไม่ออกนักเรียน mark ไว้อย่างนี้เลยก็ได้ ทิ่มเข้ามาเลยแสง แสงมาทางนี้แสงทิ่มเข้าหัวตรงนี้ฉะนั้นตรงส่วนเนี้ยแน่นอนสว่างตรงส่วนเนี้ยแน่นอนคือเงานะครับเอาตามนี้เนาะ ตรงขอบโอเคประมาณนี้ ครูขอลงไปจิ้มที่เบอร์นิดนึงปรับหัวแปรง ตัวตัวไอคอนเบอร์เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเกลี่ยเกลี่ยแสงเงาได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยเบอร์ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เราเกลี่ยแสงเงาให้ง่ายขึ้นให้สีมันเข้ากันเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะช่วยตรงนี้มันจะช่วยได้อยู่ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมคอยเช็ค layer ตลอดนะว่าเราทำถูก layer หรือเปล่าบางคนไปทำผิด layer ไปทำ layer เดียวกับตัวสีเทานี่โอ้โหนักเรียน แก้ยากเลยนะเพราะถ้านักเรียนทำพลาดขึ้นมาเนี่ยเวลาเรียนแก้เนี่ยมันจะไปทับตัวสีเทาด้วยนะครับฉะนั้นเวลาแก้เนี่ยบอกเลยว่ายากมากครูเคยลองทำดูแล้วจะพยายามแก้โอ้โหนักเรียนบอกเลยทำใหม่ง่ายกว่า ครูบอกเลยว่าทำใหม่นั่นแหละง่ายกว่า อีกวิธีหนึ่งสูตรลัดว่าใครอยากจะหาสีเดิมอยากจะได้สีเนื้อสีเดิมสีเนื้อที่เราลงตอนแรกทำยังไงเราไม่รู้แล้วเราจำค่าไม่ได้แล้ว เอาตัวนิ้วหรือใช้ตัว cotton bud ครับจิ้มที่สีนั้นค้างเอาไว้ครับ จิ้มค้างไว้เลย ไปที่หัวแปรงก่อน คลิกที่หัวแปรงก่อนนะ แล้วจิ้มค้างไว้เลยครับ มันจะขึ้นเป็นไอคอนนี้ขึ้นมา นี่คือการดูดสีครับ สีจะกลับมาเป็นสีเดิมแล้ว เห็นไหมครับ กลับเป็นสีเดิมแล้ว จะกลับไปสี สี อ่า สีเนื้อเข้มเมื่อกี้ ก็จิ้มที่หัวแปรง แล้วก็มาคลิกที่ตรงสีเนื้อเข้มค้างไว้ มันก็จะดูดสีสีเนื้อเข้มกลับมาแล้วนะครับ เบลอร์ค่อยๆไล่ ไล่ไป ไล่ไปช้าๆนะครับ ไล่ไป เห็นไหม เราได้ผิวแล้ว เราได้ผิวแล้ว อาจจะขยายเบอร์นิดนึง ตรงนี้อาจจะยังไม่เนียน รู้สึกว่า เอ้ย ยังไม่เนียนเลยอ่ะ อ่ะ มาเกลี่ยให้เนียนนะครับ ค่อยๆเกลี่ยให้เนียน ค่อยๆเกลี่ยให้เนียนนะครับ เกลี่ยค่อยๆไป ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ปวลิตเนี่ยตัวรีบเลย ครูรู้เลย ปวลิตเนี่ย ห้าทับหนึ่งอ่ะ ตัวรีบเลย รีบทุกงาน สุดยอดเลย ไม่รู้จะรีบไปถึงไหน วันนี้อย่ารีบนะครับ งานชิ้นนี้ค่อยๆทำใจเย็นนะครับ อยากจะดูดสีมาใส่ตรงคอแล้ว เหมือนเดิม จิ้มค้างไว้ ปรับขนาดหัวแปรง ค่อยๆ cotton bud แหย่เข้าไป ค่อยๆ cotton bud แหย่เข้าไป ช้าๆ นะครับ อาจจะบอกว่าช่วงคอ ครูคอมันน่าจะเข้มขึ้นกว่านี้นิดนึง ได้ครับ ก็ปรับเป็นเข้มขึ้นกว่านี้นิดนึง แล้วก็มาที่เบอร์ครับ ปรับขนาดหัว หัวตัวเบอร์ แล้วก็มาเกลี่ย เกลี่ยให้เรียบร้อย เหมือนเกลี่ยสีเนี่ย เห็นไหมครับ ก็ได้แล้ว ค่อยขยายมา อ่ะ เห็นไหมครับ ได้แล้ว ย้อนไปที่หัวแปรงนิดนึง ขอแต่งเงาเพิ่มนิดนึงได้ไหม ได้ ก็แต่งเงาเพิ่มเข้าไปนะครับ ค่อยๆเพิ่มเข้าไป เติมเพิ่มเงาเข้าไป ช่วงที่มันเป็นขอบจริงๆเงี้ย เนี่ย เห็นไหม ที่มันเป็นขอบงานจริงๆเนี่ย ที่มันน่าจะเป็นแบบเงามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย เนี่ยก็แต่ง แต่งได้เลย ชึบเข้ามา เนี่ย ประมาณเนี้ย แต่งเข้ามา ช่วงหูเนี่ยน่าจะเข้มอยู่แล้ว เพราะว่าผมตรงเนี้ยมันทับมาเยอะเลย ฉะนั้นนักเรียนเมคให้มันเข้มขึ้นไปได้เลยครับ เมคให้มันเข้มขึ้นไปแบบ เมคปลอมๆให้มันเข้มขึ้นได้เลยนะ คางตรงนี้ก็ค่อยๆไล่เข้ามาเนี่ยก็ได้ ค่อยๆไล่เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆไล่มา ส่วนเงาตรงนี้ ค่อยๆไล่มา อ่ะ เอาประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ไปที่เบอร์เหมือนเดิม เล็กไปไหม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ไปตี ไปตีเบอร์ ตีให้มันเบลอเหมือนเดิม แต่งให้มันเบลอ ก็จะได้ละ เนี่ยครับ ค่อยๆไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ ได้ยังได้แล้ว หูขอตรงนี้นิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้ลืมเบอร์ โอเค อ่ะ ได้ประมาณนี้ แต่งแก้มชมพูหน่อย นี่ก็ไปเลือกที่แดงก็ได้ นักเรียนจะหมุนเองก็ได้ นักเรียนอยากจะหมุนเองก็ได้ หรือจะไปเลือกสีสำเร็จรูป แล้วก็ค่อยมาค่อยๆปรับค่าสีบางๆแทน อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลย ขอมาที่แดงก่อน ชมพู ไปที่หัวแปรงเหมือนเดิม เราจะทำปัดแก้มแดง เราจะแต่งหน้าปัดแก้มแดง ถามว่าเรา เราเอาเนี่ย เราเอาแดงลงไปอย่างเงี้ย ทื่อๆอย่างเงี้ย ปาดเข้าไปอย่างเงี้ย ได้ไหม ไม่ได้นะ อย่าลืมนะครับ เราปรับหัวบัตรได้ ให้มันมีความอ่อนได้ ลองปรับสักสี่สิบดิ แล้วลองแต่งเข้าไปดิ เออ นี่กำลังดีเลย เนี่ย ค่อยๆปัดเข้าไป โอ๊ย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 ผิด ขอแต่งแบบนี้แล้วกัน เกย ลดขนาดหัวแปรงหน่อยขอเปลี่ยนหัวแปรงดีกว่า เอาเป็นหัวแปรงไหนดี เอาแปรงแป้งแป้งเบอร์เหมือนเดิมนี่แหละ ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน ขึ้นสักห้า สักห้าสิบสิ แล้วก็มาที่เบอร์ ปัด ลดความเบลอนิดนึง อาจจะเหลือแค่นี้ ก็มาแต่ง แต่งเอา เนี่ย มาหมุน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 เนี่ย เนี่ยครับ มาที่เบอร์ หมุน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  แต่งหน้า เหมือนปัดแก้มให้มัน นะครับ ได้ไหม ได้ละ แต่งให้เนียน ใส่ อีกชั้นหนึ่งเพื่อความเนียน เข้ามาที่เบอร์ เพิ่มความเบลออีกสักประมาณแปดสิบ หมุนเอาเลย เนี่ยใช้เบอร์หมุนเอาได้เลยนะครับ หมุนเอาได้เลย นี่ ได้แล้ว หมุนแก้ม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ลองดู ลองดูนะครับ ลงผิวหน้าก็ประมาณนี้ อ่ะ มาต่อมา ตา ต่อมาที่ตา อ่ะ ต่อมาครับ ตา ต่อมาตา แล้วก็ลงสีตาครับ เลือกเลยอยากได้ตาสีอะไร เอาเป็นตาสี อยากได้ตาสีโทนน้ำเงินแล้วกัน เออ เป็นโทนม่วงก็ได้ เป็นโทนม่วงอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นโทนม่วง ก็ปรับขนาดของแปรงให้มันพอ อย่าลืมนะ เรา mark ตรงไหนเป็นไฮไลท์อะไรก็อย่าลืมนะครับ สำคัญเลย บางคน mark ไฮไลท์ไป อ้าว ลืม อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ขอเข้มนิดนึง โอเค จะลงตาก็มาที่ layer ใหม่ มาทำที่ layer ใหม่ อย่าลืมลาก layer ด้วยนะครับ สักครู่นะครับ อ๋อ ถึงว่าทำไมลงสีไม่ติด ครูไปคลิกที่เบอร์ แป๊บหนึ่ง โอเค ลืมนะครับ ค่อยๆลงไปช้าๆ ตรงนี้เราเว้นเป็นไฮไลท์ใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ตรงไหนที่เราเว้นเป็นไฮไลท์ เราทำเป็นไฮไลท์ไว้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน ซอกเล็กๆก็อย่าลืม ค่อยๆปรับขนาดลงมานะครับ ค่อยๆปรับขนาดลงมานะ นี่ก็อาจจะปรับให้มันเป็นเข้มขึ้น ตรงไหนเป็นไฮไลท์ก็ระวัง ระวังที่เราเน้นไฮไลท์ไว้ ค่อยๆใช้ cotton bud ค่อยๆ พยายาม control cotton bud ให้ช้าๆ นะครับ พยายาม control ช้าๆ นะ อย่ารีบ บางคนรีบ หลายๆคนรีบนะครับ หลายๆคนชอบรีบ ไม่รู้จะรีบไปถึงไหน รีบแบบโอ้โห รีบมากเลย ไม่รู้กลัวอะไรกัน อันนี้อาจจะเข้มไป ก็ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่สีไป ตาใส่ไปได้เลย สีตาเต็ม เต็มเหนียวเลยนะครับ ช้าๆ ครูทำตาให้ดูสักข้างหนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปที่ ไปที่ทรงผมเลย จะได้รวดเร็วนะครับ ค่อยๆลงไป เมคเอาเองเลยก็ได้ ตา เนี่ย เราลงไปปุ๊บ อย่าลืมตรงนี้เป็นไฮไลท์ ประมาณนี้นะครับ นี่ส่วนอ่อน อยากให้มันเป็นส่วนฟ้าอ่อนก็แต่งเข้าไป ไม่ต้องขาวสุดนะ เกือบเกือบขาวสุด แต่ไม่ต้องให้ขึ้นขาวสุด ทำเป็นเหมือนส่วนตาอ่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวด้านล่างเนี้ยเราจะทำเป็นขาวสุดไปเลย เป็นไฮไลท์ด้านล่างสุด เว้นมาประมาณนี้แล้วกัน จะได้ดูรู้ ดูรู้เรื่อง นะครับ ชึบ แล้วก็ขาวสุดแล้วก็ดึงสุดเลย ดึงขึ้นให้มันสุดเลย อันนี้ก็จะได้ขาวสุดละ ไฮไลท์ตรงส่วนพวกเนี้ย เนี่ย ตรงส่วนพวกเนี้ยเนี่ย ยังไม่ต้องไปลงนะครับ ยังไม่ต้องไปลง เดี๋ยวลงท้ายสุด มาที่เบอร์ แต่งเบอร์ ลองปรับขนาดความเบลอเปอร์เซ็นต์เบลอดูนะครับ นี่ครูปรับลงมาเยอะเลยเนี่ย เหลือแค่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ เองนะเนี่ย เนี่ย ค่อยๆ ค่อยๆระบาย ถ้ารู้สึกส่วนเนี้ย รู้สึกว่ามันใช้พื้นที่เยอะเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนจากตัวใช้ pattern brush เป็นนิ้วถูไปได้เลย แต่เราต้องมั่นใจนะว่าพื้นที่อ่ะมันพอกับนิ้วเรา นักเรียนต้องดูนิ้วเราดีๆนะครับ แต่ตอนเนี้ย เนี่ย ตอนเนี้ยครูขยายแล้วเนี่ย ครูเอานิ้วถูเลยเนี่ย นิ้วปาดเข้าไปเลยเนี่ย เนี่ย ค่อยๆเอานิ้วปาดเข้าไปเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ ค่อยๆนิ้วปาดเข้าไปเลย ค่อยๆไล่ไป เกี่ยเข้าไปครับ เกี่ยเข้าไป เกี่ยเข้าไป